หวัดดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาพบกับจองบ่าวสิทธิ์ Channel เหมือนเดิมพี่น้องพี่น้องรับชมในประเทศต่างประเทศมากินข้าวบ่าวสิทธิ์ลาวว่าพี่น้องมาเลยบ่าวสิทธิ์แกงไรบ่นี้แกงร้อยลาวพี่น้องเออมาเลย ฮ่ายบ่าวสิทธิ์แม่ใต้วิธีทำมาเลยพี่น้องบ่าวสิทธิ์คั่วเดี๋ยวนี้ คั่วจงพี่น้องคั่วจงคั่วจงร้อยพี่น้องเดี๋ยวก็ตอดอันนี้ไอ้จูจี้ปลาตุรสพี่น้องเดี๋ยวก็ อันนี้ลวกตีหยดแม่พี่น้องหยดแม่ กุ้มๆร้อยๆเลยพี่น้องผักนอกบ่าวสิทธิ์เนี่ยว่าบอก แล้วก็ผักชีใบเลื่อยแล้วก็มันปู มันปูหยดเกลี้ยงเราหยดเกลี้ยง แล้วก็เนียงม่านลูกเกลือร้อนดูพี่น้อง มาพี่น้องกินกันเลย แกงจงพี่น้องแกงจง นานๆเรากินร้อยพี่น้องแกงจง เนี่ยมันได้แกงแกงจงว่าเปิดละ ร้อยว่าแกงแกะละบ่ได้เจอของเปื่อนวะตัวงพี่น้อง ตัวเลยพี่น้อง เสียบเหล่าหน่อยๆ ทีนี้ว่าได้ได้ปลาหมาเนี่ย อ๋อเนาะ เมืองบัวไก่นะ จุดเบอร์เลยพี่น้อง มาที่เจอมาแต่ลั่นนั่นไปลองตัว ยอดแม่เนาะ อันนี้รสชาติมันจะร่อมๆไม่น้องยอดแม่ ร้อย แต่คนไม่ไม่ชอบก้มกินไม่ได้เหรอ บางคนชอบก้มตอนนั้นไปเนาะ พี่น้องรับชมอย่างวันไหนคอมเมนต์มาคุยกันมั้งไหมเนาะ หน่วยตักได้กรุ๊ปตาบายพอรักยิบให้มันเนี่ยตักได้กรุ๊ปไอ้ปลายลูกไอ้พอรักยิบ ใช่กระบอกจอน ตัวเล็ก แม่ยุบอกว่าเจ๋อ บอกกินแล้วแกจบ มากินน้อยหนึ่ง น่าอยากมือ หัวใต้วิธีแข่งกันยังไม่มีใครทำไม่มีใครใต้ให้ เปลี่ยนทางกลอง ด้วยอย่าบอกใครไปน้อง อ่า ตักข้าวจานเติมไปน้อง ชุดเลยไปน้อง กินแกงนี้ก่อนแกงปลาก่อนกิน แล้วก็ไม่ ไม่มีออริจิโนจะมีออริจิโนได้เรียบร้อยสักกิ่ง เดี๋ยวเครื่องว่าเพราะว่าจะได้ครบเดี๋ยว ถ้ามีออริจิโนสัก กิ่งสุดยอดเลยน้อง บอกแกงคนนี้ไม่เป็ดต่อได้ใช่ไหม ไม่ไม่เป็ด ตัวปลาบ้างเลย เพราะว่าเหนื่อยเนี่ยได้เกลือมา ช่วยไป ปัดแดงกับแม่กิน ได้ปลาไอ้ร้อยวันนี้ไอ้ไอ้หน่อยวันนี้ด้วย เนี่ยมันกลางไปติดกว่าตีอ่ะ รอยยึดไม่ยึดไม่ยึดไม่อยู่จริงไปน้อง ซุปเปอร์ แต่เดี๋ยวก่อนกินลาไปน้อง ไปกินมาแรงเจ็บพุง ยึดไม่อยู่เลยไปน้องร้อย เดี๋ยวบอกให้ก่อนกินเบอร์กำลัง ได้ครับ เอาไปน้อง ถ้าบ่าวที่กินไม่ถูกปากกินหมูมามแล้วต้องก็ถดก็ไปด้วยนะไปน้องนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวที่กันนะไปน้องนะเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปไปน้องขอบคุณขอบคุณไปน้อง เอฟ ซี ทั้งไม่ทั้งเขาและไปน้องทั้งคนที่ไม่ติดตามบ่าวที่ตีกันว่ากันนะไปน้องนะ สำหรับคลิปนี้ไปน้องอยู่ดีมีแรงมีความสุขรวยเงินรวยทองอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนไปน้องคอยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปไปน้องคลิปนี้บ่าวทิศก็ตัวลาไปก่อนก่อนเจอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้อง